รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการปักหมุดปักษ์ใต้วันนี้ขออนุญาตถอดแมสนะคะวันนี้พามาอยู่หน้าฟิตเนสค่ะถึงแม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนเจอกับภาวะที่อาจจะต้องมีการ work from home ธุรกิจที่อาจจะมีการชะลอตัวลงแต่ในยุคนี้ค่ะการปรับตัวเร็วก็ได้เปรียบนะคะยิ่งเป็นเรื่องของทักษะความรู้ที่ถือเป็นงานอดิเรกเพื่อลดความเครียดก็ดีงานอดิเรกเพื่อเสริมรายได้ก็ดีเป็นสิ่งที่หลายคนจะต้องคิดหาวิธีการแล้วก็มีอยู่หนึ่งบุคคลค่ะที่ทำเรื่องนี้ได้ดีทีเดียวปรับตัวในยุคภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ดี เห็นมาฟิตเนส ชุดก็ไม่พร้อมไม่ได้มาออกกำลังกายแต่คอนเทนต์ดีๆรออยู่ข้างใน สวมแมสเสร็จตามดิฉันมาค่ะ ประเทศไทยอยู่ในภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 มาตั้งแต่ต้นปี 2563 และรุนแรงมากขึ้นในช่วงครึ่งปีแรก ซึ่งผลจากการแพร่ระบาดดังกล่าวทำให้ประเทศไทยจำเป็นต้องออกมาตรการเข้มข้นเพื่อยับยั้งการกระจายของโรคให้ลดน้อยลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจและอาชีพของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก และเมื่อพี่น้องประชาชนลดการเดินทางโดยการหยุดเชื้อเพื่อชาติโดยการอยู่บ้านจึงทำให้เกิดอาชีพใหม่และเกิดงานอดิเรกขึ้นมากมายจนกลายเป็นกระแสยอดนิยมในโลกโซเชียลซึ่งบางคนก็สามารถสร้างรายได้จนกลายเป็นอาชีพ และเช่นเดียวกันกับคุณปุ๋ยทิพย์สุดาสัตยรักษ์ซึ่งประกอบธุรกิจฟิตเนส และได้รับผลกระทบในเรื่องนี้โดยตรง แต่การปรับตัวอย่างรวดเร็วก็ทำให้คุณปุ๋ยได้เจอกับงานอดิเรกที่ใฝ่ฝันและสามารถสร้างเป็นอาชีพใหม่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ได้
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๋ยทิพย์สุดานะคะ สัตยารักษ์ อายุ 33 ปีค่ะ ตอนนี้ทำธุรกิจสวนขวดแก้วค่ะ ค่ะก็ตัวเองจบที่วจกนะคะวิทยาการจัดการ ภาคภาษาอังกฤษนะคะที่มอ.หาดใหญ่นะคะแล้วก็ตอนนั้นมีความฝันว่าอยากเป็นอาจารย์ก็เลยไปเรียนต่อโทที่มหิดล เป็นวิชา entrepreneurship อะค่ะเป็นเอก entrepreneurship แล้วก็หลังจากนั้นระหว่างเรียนอยู่ด้วยก็เลยลองทำงานไปด้วยที่ CP Trading นะคะแต่ทำได้ปีเดียวก็กลับมาบ้านค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอาจารย์ค่ะเพราะว่าเวลา timing มันไม่ได้ประมาณนี้ค่ะก็มาช่วยแม่ทำต้นไม้ค่ะเพราะที่บ้านมีกิจการร้านต้นไม้อยู่ค่ะก็เป็นร้านที่แบบเปิดมา30 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลับมาช่วยทำแล้วก็ได้จับพลัดจับผลูทำ production บ้างกับเพื่อนนะคะแล้วก็ทำแล้วก็มีโอกาสมาสอนที่คณะอยู่บ้างเป็นอาจารย์พิเศษค่ะแล้วก็สุดท้ายก็ได้มาทำธุรกิจฟิตเนสที่หาดใหญ่ค่ะชื่อฟิตแลบหาดใหญ่ จริงๆธุรกิจยิมเนี่ยเราเพิ่งทำมาได้3 ปีนะคะแต่ว่าก็คือช่วงมันเป็นช่วงที่ เจอโควิดพอดีนะคะก็ช่วงนั้นก็ โควิดปีที่แล้วอะค่ะก็ค่อนข้างลำบากเพราะว่าโดนปิดกิจการเนาะก็เราก็ต้องพยายามทำทุกวิถีทางให้หาพวกเงินสดมาให้ได้ค่ะเพื่อเอามาใช้จ่ายอื่นๆก็พยายามคุยกับเจ้าของที่ให้ลดค่าเช่าก็ดีหรือว่าเอาอุปกรณ์ยิมออกไปให้เช่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณปุ๋ยเริ่มต้นธุรกิจฟิตเนสมาเมื่อ 3 ปีก่อนค่ะ แต่พอทำได้สักพักต้นปี 2563 ก็มาเจอกับการระบาดของโควิด -19 พอดีเลย ซึ่งช่วงนั้นนะคะ รัฐบาลก็พยายามจำกัดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 ทั้งยิมฟิตเนสหรือสตูดิโอออกกำลังกาย ก็เลยเป็นหนึ่งกลุ่มธุรกิจที่ต้องปิดให้บริการชั่วคราว เพื่อรองรับนโยบายดังกล่าว ฟิตเนสหลายแห่งได้ปรับตัวผ่านการนำเสนอคลาสออกกำลังกายออนไลน์นะคะ ซึ่งสมาชิกก็สามารถออกกำลังกายอยู่ที่บ้านได้ พร้อมๆกับมีเทรนเนอร์ส่วนตัวผ่านวิดีโอคอลหรือการให้สมาชิกเลือกเวลาเพื่อให้เทรนเนอร์นั้นไปสอนที่บ้านได้นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะฟิตเนสและสตูดิโอต่างๆก็ยังพักการเรียกเก็บค่าบริการสมาชิกหรือการยืดเวลาการเป็นสมาชิกออกไปเพื่อรักษาฐานลูกค้าเดิมเอาไว้ซึ่งก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อโมเดลธุรกิจฟิตเนสที่ต้องพึ่งพาค่าสมาชิกรายเดือนจาก member หรือการหารายได้จากสมาชิกใหม่ที่จะเข้ามาใช้บริการนั่นเองซึ่งผลกระทบโดยตรงอีกตำแหน่งหนึ่งในลายธุรกิจฟิตเนสก็คือเทรนเนอร์นั่นเองค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ผมชื่อโอเนนนะครับโอเนนดิบะจามีร์แล้วก็ผมเป็น เทรนเนอร์ cum manager ที่ FitLab หาดใหญ่ครับ มาอยู่ประเทศไทยประมาณ5 ปีแล้ว คือเริ่มต้นมา เป็น ครูสอนภาษาอังกฤษ เป็น volunteer อยู่โรงเรียนตรังคริสเตียนอยู่ที่ตรังครับ ประมาณ3 ปีครึ่งทำงานอยู่ ที่นู้น แล้วก็ ย้ายมาหาดใหญ่ คือ ทำงานเกี่ยวกับฟิตเนส อยู่ที่FitLab หาดใหญ่เป็นเทรนเนอร์ครับ After working in the school for 3 years, I decided to move to Hat Yai to work as a trainer. And then when I moved to Hat Yai, I have to get my certificates from, so I got my certificates from NASM because fitness, and I have always been interested in fitness. So moving into Hat Yai as a trainer was something exciting and something new. But during that time, ช่วงนั้นโควิดมาพอดีก็เลย I couldn't do much because the gym was closed. ลูกค้าก็หายไปคือแบบคุณไม่กล้าเข้ามาเล่นฟิตเนสก็เลย แล้วก็ จิมต้องปิด
มิสเตอร์โอเนนเป็นชาวอินเดียมาอยู่เมืองไทยนานจนพูดภาษาไทยได้ดีนะคะ แล้วก็มีเส้นทางชีวิตที่โคจรมาเจอกันกับคุณปุ๋ย จนกลายเป็นคนรู้ใจ จากคุณครูสอนภาษาอังกฤษก็เริ่มต้นเปลี่ยนอาชีพใหม่ที่มีแรงดึงดูดจากหวานใจเนี่ยแหละค่ะ จึงลงทุนลงแรงเรียนรู้การเป็นเทรนเนอร์อย่างหนัก จนได้ใบรับรองและพร้อมจะทำงานแต่ความแน่นอนบนความไม่แน่นอน ซึ่งทั่วโลกต่างผวากับการแพร่ระบาดของโควิด-19 เหตุนี้นี่เอง ซึ่งส่งผลกระทบกับมิสเตอร์โอแนนโดยตรง ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชาวต่างชาติ ที่เข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
คือ one concern is I always think about my family back home because I don't see them. Yeah, have to keep fighting and overcome this struggle because for sure we will get over it.
หากคุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ณอำเภอหาดใหญ่มาตั้งแต่สมัยรุ่น 30-40 ปีก่อนเนี่ยอาจจะคุ้นตากับร้านขายต้นไม้ในย่านถนน 30 เมตร ซึ่งจุดนี้นี่เองนะคะจะเป็นร้านขายส่งต้นไม้ รับจัดสวน และศูนย์รวมอุปกรณ์สำหรับคนที่รักการปลูกต้นไม้ ซึ่งคุณแม่ของคุณปุ๋ยก็ได้ดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่สมัยสาวๆโน่นแน่ และธุรกิจต้นไม้ก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณปุ๋ยมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
เหมือนธุรกิจต้นไม้เนี่ยเราก็คือเกิดมาแล้วก็เราก็เจอต้นไม้เลยใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ย ถามว่ารู้สึกแบบเบื่อไหมก็ มันก็ไม่เชิงว่าเบื่อค่ะมันชินกับสิ่งที่เราเห็นกับต้นไม้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างมีความสุขนะคะกับการอยู่กับต้นไม้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ชอบ concept ที่แบบว่าทำไมต้องร้อนไปแล้วทำไมต้องมียุงกัดอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าคนตอนแรกๆเราเคยรู้สึกอายที่ทำงานที่บ้านด้วยซ้ำเพราะเรารู้สึกว่าแบบเหมือนไปตามไปห้างไปเปลี่ยนต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะแล้วคนแบบเรากลัวว่าคนจะมองว่าแบบ ดูแบบบ้านนอกอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ ก็แบบ มาเปลี่ยนความคิดที่ว่าแบบ มันก็คืออาชีพหนึ่งอะค่ะแต่ว่ามาเปลี่ยนความคิดอีกทีหนึ่งก็คือพอเราได้ศึกษา ดูภาพ ตามอินสตาแกรมต่างๆของต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราเห็นว่าที่เมืองนอกอะมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นงานที่น่าทำมากก็เราก็เลยอยากจะมีไอเดียว่าอยากจะเปลี่ยน concept ที่บ้านนะ concept ร้านต้นไม้ที่บ้านเนี่ยให้มัน modern ให้ได้อะค่ะ ประมาณนั้นก็เลยคิดว่าตอนนี้คือไม่เบื่อไม่อะไรเลยแต่แบบรู้สึกว่าท้าทายที่จะอยากเปลี่ยน perception ของคนนะคะว่าร้านต้นไม้อะมันน่าทำงานหรือแบบน่ามาเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเมื่อช่วงปีก่อนในสมัยที่เรายังหยุดเชื้อเพื่อชาติกันเมื่อปี 2563 หลายคนหันมาหางานอดิเรกทำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและลดความตึงเครียดจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หลายคนก็เลยมองหาต้นไม้ใบหญ้าเอามาประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือนหรือคอนโด จนทำให้ธุรกิจต้นไม้นั้นกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
แตกต่างกันยังไงบ้างจริงๆเมื่อก่อนก็ค่อนข้างบูมอยู่แล้วนะคะเหมือนกับเมื่อก่อนอะขายดีกว่าตอนนี้เยอะเพราะว่าตอนนี้พอมีคู่แข่งเยอะ เราก็จะแบบ ยอดขายมันจะตกลงไปเพราะเราก็ขายเหมือนเพื่อนถูกไหมคะมันก็เลยเหมือนกับ drop ไปจากเมื่อก่อนแต่พอมีโควิดมาปุ๊บก็กลับมาขายดีอีกเหมือนเราเห็นว่ามีลูกค้าที่ไม่เคยเข้าร้านเราอะค่ะเหมือนกับมีลูกค้าใหม่ๆมากขึ้นนี่คือที่วัดได้นะคะกับยอดขายที่เพิ่มขึ้นราคาบางต้นไม้บางพันธุ์นะคะจะขึ้น เยอะมาก เช่นพวกมอนสเตล่าอะไรเงี้ยค่ะหรือแบบยางอินเดียอะไรที่เขาดังๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะขึ้นเยอะมากมากอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะแบบเหมือนเดี๋ยวนี้ค่ะก็จะเป็นพวกไม้ด่าง พวกที่มันมีสีแบบสีขาวอะไรพวกนี้ค่ะไฮบริดพวกนี้ค่ะก็จะราคาสูงขึ้น มาก ค่ะโดยที่เราก็แบบไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นเลยนะคะก็คือเราเริ่มที่การทำการตลาดออนไลน์ เพราะว่าเราก็ มีประสบการณ์ที่ทำงานกับเพื่อนนะคะก็เลยเอามา apply กับ ต้นไม้ที่บ้านตัวเองก็เริ่มจากลองแบบเปลี่ยนให้มันเป็นเปลี่ยนให้มีร้าน เปลี่ยนให้มีร้านในออนไลน์ก่อนนะคะแต่ไม่ได้ว่าขายออนไลน์นะคะหมายถึงว่า มีการรู้จักในออนไลน์ก่อนแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า อยากให้ เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าอยากให้มันดู modern ขึ้นแค่นั้นเองค่ะแล้วก็เผื่อว่าแบบ เฮ้ยมีเพราะว่าเราก็มีลูกค้ามาเลด้วยเมื่อก่อนนะคะก็เลยแล้วเราก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลย คิดว่าลองแบบเริ่มที่อะไรง่ายๆก่อนที่เราทำได้อ๋อชื่อไทยก็คือชื่อสวนทิพย์นะคะแล้วก็เพิ่มเป็นทิพย์การ์เด้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นี้เองแล้วก็พอตอนไป เซ็นทรัลก็เลยใช้ชื่อทิพย์การ์เด้นเลยแล้วก็ค่อยเวลาเจอลูกค้าแล้วค่อยบอกว่าอ๋อเนี่ยค่ะร้านอยู่ตรง30เมตรชื่อสวนทิพย์นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆเรารู้ว่าคนที่เขาก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยเขาก็ไปซื้ออยู่นะแต่เขาจะไม่มีใครจำชื่อร้านได้แน่นอนอันนี้ที่ทราบมานะคะก็คือเราก็พยายามสร้างความแตกต่างเรื่อยๆหรือว่าเนี่ยค่ะพยายามบอกเขาแบบเฮ้ยร้านสวนทิพย์นะอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้านสวนทิพย์เนี้ยมีมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณแม่ แต่พอคุณปุ๋ยเรียนจบออกมาช่วยงานที่ร้าน ก็ต้องการที่จะ rebranding ให้มีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีฐานลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น ดังนั้นการสร้างความแตกต่างและหาตัวช่วยที่เข้ามาเสริมการขาย ก็เริ่มต้นขึ้นเช่นกันค่ะคุณผู้ชม
ก็จริงๆแล้วสวนขวดแก้วเนี่ย มีไอเดียอยากทำมานานแล้วนะคะก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ชอบไปเที่ยวต่างประเทศชอบดูนู่นดูนี่อะไรสารคดีหรือแบบ ไอจีไปเรื่อยนะคะก็เห็นว่ามันสวยดีก็เลยซื้อมาดองเอาไว้นะคะซื้อมาไว้แต่ว่าเราก็ลอง ซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็ลองทำเองนะคะจนทำไปทำมาก็ยังไม่ค่อยถูกใจแต่ว่า เมื่อปีที่แล้วพอเราได้มีโอกาสไปออกบูธที่เซ็นทรัลนะคะก็เลยมองว่าเราต้อง เราต้องสร้างความแตกต่างมากกว่าเดิม เพราะว่าถ้าเราจะไปขายเฉยๆ มันก็เหมือนร้านต้นไม้ทั่วไป ใช่ไหมคะเราอาจจะมีต้นไม้ดังๆ อย่างเช่นมอนสเตล่าอะไรที่เขาหากันอยู่สมัยนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็ยัง เราก็ยังไม่ค่อยโดนใจเราอะค่ะ เราต้องมีอะไรที่แตกต่างกว่านั้น ตอนนั้นเนี่ยแฟนก็เลยมองว่าเฮ้ยเราลองเอาสวนขวดแก้วเนี่ยกลับมาใหม่อีกครั้งดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราก็ไม่ได้เสียหายตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เก็บค่าเช่า เราก็เลยลองดูลองแบบทำดูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลองคราวเนี้ยจากการที่เราลองทำด้วยตัวเองแบบงูปลาปลาเราก็ลองแบบ ดูในไอจีต่างประเทศเขาทำประมาณไหน แล้วเรามีอะไรอยู่บ้างเรามีแคคตัสนะคะ ก็เลยลองเอามาทำดูค่ะ ก็เริ่มจากตรงนั้น
So ช่วงนั้น we closed the gym and then we were เช่าลูกวิ่ง So when we were going to the shop to get people to work, and I saw that we have classes at the plant shop. So was interested in doing something with it. First, we started as a gift for a friend, make use of the old classes. And then it was pretty interesting. So we looked on Instagram and Pinterest, and we saw these beautiful designs. And we were like, we can even do this because we have the plants, we have the glasses. ไม่มีอะไรคือความรู้ก็เลย so we learned. So I learned, and then that's how it was a hobby. It's an interest. So how it started. It was not very difficult. ไม่ค่อยยากคือแบบ เล่นสนุก แล้วก็ and the ability to create something that looks nice, and when you show to people, people appreciate. คุณมองดูเขาแบบโอ้สวยสวยดีก็เลยแบบอันนี้คือ motivation คือทำต่อ
จริงๆวันนั้นก็ไม่ได้คิดเลยว่าแบบจะมีคนซื้อ เพราะว่ามันแพง ถ้าจะเทียบทั่วๆไปแล้วคือ มันแพงแบบ500-600อะไรเงี้ยนะคะ ก็ สรุปว่าวันนั้นอ่ะเหมือนเซ็นทรัลมาถ่ายรูปแล้วก็ไปลงใช่ไหมคะเขาก็จะถ่ายทุกร้านใช่ไหมคะแต่ว่ารูปเราอ่ะมีไลค์เยอะที่สุด เราก็เลยแบบเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหมือนคนก็คอมเมนต์เลยว่าแบบเฮ้ยอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยทำให้เรารู้ว่าแบบเออมันมีตลาด ตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้ววันนั้นก็สรุปก็ขายได้ ตอนนั้นก็ทำมาแบบทำไม่เยอะประมาณสัก5ชิ้นได้อะค่ะ ก็ขายหมด
Skill คือ ต้องมี creativity and ฝีมือ you have to be patient ใจเย็นๆ and then you need to have an idea of scale คือต้นอันนี้สูงเพราะตุ๊กตาสูงกว่า ต้นไม้นี้ไม่ได้ so you need to have a knowledge of scale as well to make it aesthetically beautiful.
เมื่อทั้งคู่จับทางถูกว่าจะเริ่มต้นธุรกิจเกี่ยวกับการจัดสวนขวดแก้ว ทั้งคู่ก็เลยเริ่มต้นหาความรู้และเอาความชอบส่วนตัวเข้ามาผสมผสานกัน จนกลายเป็นไอเดียใหม่ในการทำธุรกิจ ซึ่งทั้งคู่ก็บอกตรงกันค่ะว่าไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการท้าทายความสามารถของทั้งคู่เป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ แต่แอบกระซิบนะคะว่าสวนขวดที่คุณผู้ชมเห็นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นฝีมือของมิสเตอร์โอเนนทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ เก่งนะเนี่ย
คือโอนั่นปกติแบบคนแบบ ชอบศิลปะand then doing ฝีมือวาดรูปอะไรพวกนี้ก็เลย so when I saw these things, I was like automatically drawn into it. Like it was just automatic for me to like doing it.
หลังจากนี้เมื่อฟิตเนสและสตูดิโอต่างๆ สามารถกลับมาเปิดให้บริการได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสมาชิก เทรนเนอร์ หรือเจ้าของธุรกิจ ก็ล้วนอยากกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ยังคงจะต้องเฝ้าระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพื่อไม่ให้เกิดภาวะติดเชื้อระลอกใหม่ ซึ่งหลายคนก็สามารถหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วย สู้ๆนะคะคุณผู้ชม
When there is nothing to do, like if you have lost your job and stuff like that, there is always a way to put your concentration on something instead of just staying idle. It releases the stress. And something like doing terrarium or taking care of cactus and designing small garden, it's always peaceful and it's a stress relieving activity.
ไม่ว่าชีวิตจะเผชิญกับเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ก็ให้ถือนะคะว่าเรื่องนั้นน่ะเป็นประสบการณ์ที่เข้ามาทดสอบชีวิต ทดสอบความแข็งแกร่งของพวกเรา และเราเชื่อค่ะว่าทุกสถานการณ์ย่อมมีทางออกที่ดีให้แก่ชีวิตเสมอ นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างการปรับตัวส่วนหนึ่งของคนที่เผชิญกับโรคระบาด โรคร้ายที่ไม่มีตัวตน แต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนมาหาหนทางสู่การดำเนินชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ ก็เผชิญกับวิกฤตเหล่านี้เท่าๆกัน แล้วพวกเราก็จะผ่านปัญหาเหล่านี้ไปด้วยหัวใจอันแข็งแกร่ง สำหรับการจัดสวนขวดแก้ว ก็ถือเป็นงานเสริมในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่ธุรกิจฟิตเนสเดินต่อไปไม่ได้ จึงต้องมีแผน2สำหรับการใช้ชีวิตเสมอ และการประดิษฐ์ประดอยสวนขวดแก้วของมิสโซโอแนนและคุณปุ๋ยนั้นจะมีความน่าสนใจขนาดไหน คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้เวลาหมดจริงๆ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
แต่ถ้าปุ๋ยทำแล้วปุ๋ยจะรู้สึกอารมณ์เสีย
โอ้ยเดี๋ยวนี้การอยู่บ้าน work from home นี่ทำให้เราได้วิชาหลายวิชานะ
ค่ะ
แต่ค่ะการที่เราจับวิชาเหล่านั้นมาเป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ในช่วงที่เรายังรองานอยู่เนี่ย
อืม
สำคัญโอ้อันนี้ หลักหนึ่งสำหรับการออกแบบไอเดียมานี่ก็400-500นี่ถือว่า ราคาดีนะคะเนี่ย